สมันอยู่ในสอดของหนู
เป็นจังไดเป็นจังไดคือมักแถวาซาบินั่น
แกงสวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องพลอยแม่เพ็ญนะคะ เอามาแย่ง <laughs> หนามันเอี่ยมเหลี่ยมพี่น้องมื้อนี้ขอยมาแพ็คของไล่สด ไร้สดเปิดโปรนี่เด้อเปิดโปรอันนี้อิหยังเกาะโกโก้พี่น้องคะ
โกโก้
โกโก้พยาบาลฟินแลนด์ขอยลองไปแล้วแก้วหนึงอิ่มบักคักเลยหูบอกขอยเป็นอิหยังมาหั่น <laughs> เออนั่นล่ะพี่น้อง กินแล้วแก้วเดียวโอ้ข่อยเหงื่อแตกว่าเป็นหยังไงข่อยไปขอห้องน้ำห้องกะมาพี่น้อง ได้ผลไวคือหยังนี่ โกโก้นะคะ ใครยังไม่สั่งสั่งเลยนะคะห้าร้อยแปดสิบบาทห้าร้อยแปดสิบนะคะ กล่องนี้ส่งฟรีจ้า เดี๋ยวมือนี้เขามีโปรดีๆมาฝากแล้วก็มีบรรยากาศแบบน่ารักน่ารัก
ครับ
เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ
ไว้ครับ
หน้าขนาดปากที่เก่าเนาะโอ้ยขอน้องแมวไม่ส่งกันนะคนน้องกูนั่งท้องกันตาย
โอ้ย
โอเคอันนี้พอพอเพื่อน
พ่อพ่อพ่ออืม
มาซาบีเย็นบอแต่ว่าเอามันอยู่ในสอดของหนู
เป็นจังไดเป็นจังไดคือมักแถวาซาบินั่น
แกงงูดีร้ายไปไหนเออไปไหน
แซ่บจนไห้บ่
ลูกคือเห็ดพ่อจังสัน
ระวังระวังมันเนี่ยติดขายของนั่น
มาแล้ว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 คำนี้คือเต็มนะ
นี่เป็นไงแกงงูดีไร
ใส่หน่อยพูดเว้ยไม่ใช่จะใส่หลาย
เอาย่านเห็นเนาะย่านเห็นเนาะ
เบิ่งหน้าคนพอใจ หน้าคนพอใจ
ๆมีเมียแล้วไม่เอาอ่ะ
พูน เกต
มีเมียแล้วไม่เอา
เกตขึ้นฟองสิเกต
อืม
เพิ่นว่าว่าสิไปแกล้งพี่ตุ้ยได้บ่หันน่ะนะทดลองกันทดลองกันเอาคือตาแดง
นั่น เดี๋ยว มันสิคืออะไรลูกชุบอยู่บ่
อ่ะผู้ใดสิกินคำแรกหรือคำที่สอง
เอาจะเพิ่งเด้อแป๊บนึง
เออเดี๋ยวไอ้เคสที่พอแล้ว
มันมีข้ามเดียว
เออบอเสียมาอีกคำหนึ่ง
เอาบ่
ผู้ใดกินก้อนอาจจะดวงดี ผู้ใดกินที่สองอาจจะดวง
อ่ะสวดสวดไผ
อ่า
ร้าย
สิได้กินก่อน
แบบว่า อ่ะ
แล้วแต่สิให้ให้ไผอันแรกเอา
อ่ะ ให้ตุยตัว
หนูกินอันนี้ว่าเป็นเอามา
บ่แม่น ที่ไปเลยไอ้นี่ลูกกินมาเป็น
ให้น้องเคสแล้วน้องเคสบ่กินน้องเคสก็เลยว่าเอาเอาไปให้ไผกินก็ได้
หนูมากับข้าวไงหนูบิ๊กโมหนูบ่กินของดิบ เอาอีนี่ไม่
บ่บ่มีอะ <laughs>
ปกติน้องเคสถึงมันมันมีชิ้นเดียวค่ะตุ้ยอ่ะ
เอ้ยขอ
กินได้ยากยากภาษา
เสียสละ
มาตั้งให้ใส่เดี๋ยวหนูเอามาให้อีก
คนเลย
แซลแซลมอนนั่นคือม่วนดีแหละแซลมอนม่วน
อันนี้ยัง
จิ้มน้ำจิ้มหามเอาออก จิ้มน้ำจิ้ม
ว่าหลายดอกมีแต่ว่าสบี
โอ้ย
เป็นตาด้วยชิวเนี่ย
ซื้อ
กำลังเบิ่งสายตาอยู่
เกดมายืนเบิง
เห็นเบิ่งกับหัวเขียวไอเล่อยู่
บ่เชื่อใจน้องเคสบ่
ฮะ
ฮะน้องเคสแกล้งไผบ่เป็นดอก
โอ้ยอ้ายว่ากินแล้วอ้ายว่ากินแล้วเคส
เออรู้อยู่ว่าเขาเจ้าใส่จิตวิทยาหยังไงพวก
น้องเคสงอนนะไม่กินอ่ะ
เออ แม่นอยู่
แต่ทหารเขายังกินทั้งไอ้กินไข่ใส่ทั้งเปียกทั้งหยังเขายังกินได้เลย
โอ้ยบอกคือหลายมือนั่นแม่ปอให้กินนั่นก็บ่กินนะน้องเคถือมาพอสิกินโน้ย
นี่หยัง เอากินน้ำกันกับพ่อผมป้อนได้เลย
บ่
เอา
มากินแค่รอนะ
เอา
เออกินก็ได้
เออ
โมมเร็ว
เออ
เดี๋ยว
ๆโมม
เออบ่มี
อ้าปากบ่มีหยังมันเห็น
นี่เด้
บ่ใส่น้ำน้ำจิ้มซื่อๆหน่อย
อายก็กินเด้นั่นหัวเรานั่นกินก็ได้กินไหนได้
ๆน่ะ
อืม
เห็นไหม แกงไม่มีอะไร
เดี๋ยวเบิ่ง
สิบอกว่าไอ้ตุ้ยกับบ่ค่อยกินนึกกันนะคะ
บ่มี เดี๋ยวเอาเอาคำต่อไปปอปันเนี่ย
เอา
กะสร้างคำแรกเธอเธอเธอบ่กินเองเธอปฏิเสธตุ้ยตุ้ยก็ติดตาม
วาซาบิเดี๋ยวจะใส่หลายมันเหือน
บ่บ่ได้ใส่หลาย
เอา
ตุ้ยบ่มีเห็นบ่
หืม
น่ะบ่มีแสดงว่ามีเห็นบ่น่ะ
บ่
ไม่มี
บ่มีจังไดเขียวเอเล่อยู่
ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
ผมมาเสยเมื่อกี้นี่เม็ดบักใหญ่เลย
บ่มันบ่เป็นหยัง
เออ
มันมีหยังเนี่ย
เออนั่น เห็นบ่น้องยังบ่เป็นหยังอยู่เจ้านั่นทำท่าซื่อ
โอเค
อาการเป็นยังไง
เอาหน้ามาให้อ้ายแม่ตาแดงเท่านั้น
ไป บ่เป็นหยังหั่นมันหาหน่อยบ่หั่น
อ่า
ๆอืม บานาน่ากินไปแล้วว่าหั่นอาจจะได้โดนร้ายกว่าอันตุ้ยอีก บานาน่านั่นน่ะ หนูเขียนได้ใส่
ไอ้แล้วเบิ่งบ่เห็นบ่เห็นฮอดไอ้เนื้อปลาเห็นแต่เขียวๆ
เออเขียวๆเลย
เอาน้ำให้น้อง
น้ำน้ำน้ำ
เออเอาน้ำให้น้อง เอ้ยไอ้อ้าย
บ่เอาน้ำบ่เอาน้ำให้เขาเลยแบบ
เออ
บ่เรียกตัวเดียวน้ำตาแตกเบิดเอา
น้ำเปล่าน้ำขวดใหญ่นั่นน่ะน้ำอันบ่เย็นก็ได้ดอกอ้ายก็กินเบิดคือเก่า
บ่บ่สงสารเขาเลยน้ำก็บ่บ่ให้กิน
น้ำขวดน้อยเบิดเอาขวดใหญ่มาโลด
แบบว่าเฮาเฮาเฮารู้อยู่ว่าสิแกล้งเฮาเฮาก็ทำท่าให้แกล้งแหมน้ำบ่บ่ให้
เต็มใจ
ตายแล้วเคสเคสลืมแล้วนะ
เรียกตัว เรียกตัวเจ้าของเลย
เต็มใจให้ตัว
แซ่บไปเลย
โอ้ย ตอนเราเคียนพันยากับว่าโจมาสั่นมาแห่งนี้
จมหยังอีกเลยบ่
บ่ได้จม ใส่ร้ายน้อง
แบบขึ้นตา
ข้อยก็อือข้อยก็กินบ่เป็นคือกันล่ะ
โอ้ยอย่าโดนหลายเสกินน่ะนะ
พระเจ้าก็
เร็วๆปอถ่าอยู่
เว้ยว่าถือกันเลยก็วาซาบิบอกว่า
หาตรวจสอบมาก่อนแล้ว
ส่งมาส่งมาฮะ
หาตรวจสอบดู
เอ้า
ตาลบ่กินน้องๆน้องเสียใจเด้
อิหยังบัดนี้ยังคนยังคนที่ว่าเป็นอยู่แต่ว่ากันมาสี่ย่านย่านเด้
น้อง น้องเคสบ่เคยเสิร์ฟไผ
เอา เอามาให้กิน กินทุกคนพอกินนี่เสียใจได้เนี่ย
โอ้ย
น้องใจดีน้อง
ตา
ยังมักอยู่
ใจดี
เสียใจเด้
ตุ้ยเป็นจังไดวะกันตุ้ย
เห็นไอ้ตาลเฮ็ดงานบ่มีเวลาไป
แซ่บหน่อยเลยเนาะ
บ่
กิน
บ่ไอ้น้ำจิ้มมันเป็นเจือ
อ๋อ
น้ำจิ้มไผเฮ็ด เอแน่นอนเลย เข้มข้นอีหลี
เอาอย่าหัวที่ล่ะ
น้ำจิ้มแซ่บๆ
มานี่สิบ่นะเบิ่งสิบ่
ตาล
น้ำจิ้มอันเนี้ยอันเขาร้านน่ะมันเผ็ดซื่อๆ
บ่
อืม
เอาคือตาเนี่ย
แต่ว่า บ่มัน
หาวหาวน้องหาวค่ะ
มันเผ็ดมันเผ็ดแล้วมันอันนั้นนะคือยังเฮากินตำบักหุ่งเผ็ดๆอะเป็นจังซั่นล่ะครับ
นี่การทำไงวะ
เอ้ยเสียบครับที่บัดหน้าเก็บ
น่ะ เว้ย
พร้อม
บ่มีหยัง
ขอขอเออ
น้ำอยู่ไสน้ำน้ำน้ำมาเด้อน้ำบัดนี้
ตาเด้
โอ้ยนก
อุ๊ย อันนี้บ่ฮู้กันเด้อนี่เคสไปคนเดียวเด้อ
เอา
ทำไมไหนเลยเออยังมาถือกันอยู่
ขำขำอุ๊ยคือเฮ็ดให้อายหลายแท้เคสยังยังยัง
ไปได้ข้าวแต่มันก็ข้าวได้เดี๋ยวกิน
เฒ่าแล้วเบิ่งนี่นั่งนั่งกินอันลำไยหวานพี่น้อง เป็นจั่งใดพ่ออั่นบ่
ฮะ
นี่แหละ อยากลองหลายวาซาบิมันเป็นจั่งใดบาด
ธรรมดา
อื้อ
ธรรมดา ติดไปซัก
แอดมินก็จั่งบ่หนีจักเทื่อแอดมิน
ทั้งกินทั้งหอ
เฝ้าหัวปลาบ่
ทั้งกินทั้งหอ
ต้องกินทั้งพ่อจะทั้งนี้นะแอดมินเพจไหนนี่นะ
แอดมินเบียดแล้วตายกินทั้งหอ
นี่แหละแอดมินเก็บรายละเอียดพี่น้องบ่แม่นเอาไปถิ่มทางหลังเดี๋ยวหมาซะเราต้องเอาไปเก็บ
นัวพี่น้องเอ้ย ท่านไหนท่านไหนจะค่ะมันได้ท่านแล้ว
โอ้ ยแม่ครัวเพิ่นก็เฮ็ดให้ดีคักเด้
มันได้ท่านแล้วต้องบริการอย่างดีมันได้เฮ็ดแล้วก็ต้องบริการอย่าง
เซฟเอ
ทั้งอันซับให้พร้อม
ดี
เซฟเอนะคะ
อุ่นพร้อมพร้อมไปต้มยำ
ข้านบายบายอีก
บ่ต้องเฮ็ดหยัง
ซ่าเอาเกลือโยนลงหม้อโลดไป
อื ม
เรียบร้อยจ้าโอ๊ยข้าวมือจะของได้ป่ะ
มันบ่
ลืมข้าวลืมข้าวลืมข้าวนะ เพื่อขาพักมามันมีเห็นอย่าไปกินบ่มีผักโอ้โหจะไหน
ใส่นี่
วันนี้เป็นสาวญี่ปุ่นนะคะ
อืม
อิซูมิซิ
อิซูมิโอ้ยอีตืออีตายอีกแล้ว โอ้ย
โอ๊ย
ไม่ไหวเลย
โอ๊ยลืมเขา
มาพูดอะไรแต่นะเด็กหญิง
มาซูมิมาแนวอุ๊ย
อีตืออีตายโอ้ยอยู่โอ้ยอยู่อยู่
พยาบาลภาพเอา
เว้าเว้ามิซูบิชิกันนะ
อิซูมิซิ
มิซูบิชิ
ไอ้
ไปตั้ง
ไอ้พ่อกันกับไอ้สาวเพ้นสาวเพ้นขึ้นกรุงเทพไหมบอกให้
มาน้องเกด หน่อยแค่
น้อง
เว้าอยู่
น้องแค่จะชิมดูนะคะคำแรก
เฮ้ยหนูมากินของดิบ
มากินเบิ้งสุดท้ายจะกินนี่นะ
หนูมากินของดิบ
เอาน้อยนึงเอาตัดออกนิดนึงก็ได้
ยังไงหนูก็บ่กิน
โอ้ย
ถ้ามันสูงอีหลีหนูก็กิน อันสูงอีหลีหนูก็บ่กิน
ทุกกับบอลแซ่บได้บ้านเนาะ
อ่ะลองอ่ะลองอ่ะลอง
ปกติมันสูงอีหลี
ปกติ
ให้เบิ่งจะทำแน่
ปกติอีหลี
บ่เคยกินของดีวิลีไปบ่เป็น
นี่ค่ะ
อิ่มปลาแซลมอน
ได้กี่ลายปะนี่มาสิ
เออ
อิ่มอิ่มอิ่มแล้วก็กินอันนี้
บ่เคยกินหลายปานนี่
แตกวะเนาะบาดนี่
นี่แหละ
กินอิ่มอิ่มแล้วก็ตัวนี้ช่วยได้
ว้ายพอได้ผลแล้ว
ได้ผลแล้ว
เรียบร้อยแล้วพี่น้องสอบผ่านเมื่อกี้นี่
กินแล้วแล้วมากินแซลมอนตอนบ่
เออเออ
เจ็บท้องทันทีเลย
กินแล้ว
แล่นเขาห้องน้ำบ่ทันค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ แอดมินสงสัยสิบ่ได้นอนพี่น้องมื้อนี้สอดแจง
สอดแจงคือเก่าไลฟ์สดมือใดสอดแจงมือนั้น
เออ แต่ว่ากระแสอีหลีได้บ่หวานบ่หวาน แต่ว่ารสแบบหอมหอมอีหลีอันนี้เพิ่นกินแล้วแม่นบ่นี่แกะแล้วพี่น้องต้องน่ารักขึ้นโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาความน่ารักกุ้งยิงยิงนะคะ บรรยากาศไลฟ์สดมา
หามัก
วิ่ง
ฝาก
มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
ค่ะ วิ่งงงเลย
น่ารักอ่ะ เดี๋ยวรอชมนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วก็นะคะให้มากันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง น้องพลอยแม่เพนนะคะ แล้วก็บ่าวนานา Channel
ก็ติ๊กบัสพาลุยค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ